ร่วงดิ ร่วง ร่วงหน่อย ร่วงดิ ร่วงหน่อย ร่วง ร่วงดิ ร่วง เอ้า ไม่ร่วงเลยเว้ย เอามา ร่วงหน่อย ร่วงดิ ร่วงดิ ร่วง ร่วง ร่วงหน่อย ร่วง ร่วง เอ๊ะ ไม่ร่วงเลยเว้ย ทำไมวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ร่วงเลยวะ เฮ้ย เอ๊ะ เป็นไรวะ เออ ไม่ร่วงเลยครับ ทำไงดี